Hello สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นเกมกัน กับเกม Dot Arena นะครับ เป็นเกมบนมือถือนะครับ ระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android มีหมดเลย มีให้เล่นหมดเลย มา วันนี้มาทำอะไร วันนี้จะมาลงลาวาให้ดูนะครับ ลาวาคืออะไร ลาวาก็คือ สถานที่หาเงิน หาไอเทม แล้วก็หา เกล็ดมังกร ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเกล็ดมังกรหรือเปล่า ครับ เห็นไหมครับลาวาข้างหน้าที่มันจะเป็นภูเขาอะเห็นไหมภูเขาแห่งไฟลาวานั่นแหละ คือที่เราจะไปผจญภัยกันนะครับ ส่วนรายละเอียดตัวเกมยังไงเดี๋ยวขออธิบายไว้คลิปหน้านะ คลิปนี้มาเปิดด้วยลาวาก่อนเพราะว่ามีหลายคนที่อยากรู้เทคนิควิธีการผ่านลาวาครบ 15 ด่าน ซึ่งบางคนรู้บางคนก็ไม่รู้ โดยไม่รู้ว่าแต่ละคนจะ step เป็นยังไงแต่ step ของผมเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวแรกที่จะใช้นำนะครับ เป็นตัวนี้ครับ จูโกะ หรือเรียกว่าทอ ในเกม .a นะครับ โดยจูโกะเนี่ยผมก็อัพเต็มทุกอย่างแล้ว อาวุธ อัปเกรดทักษะเห็นไหม เต็มไปทุกอย่าง status ก็ประมาณนี้ ตัวต่อไปที่ผมจะเอาลงก็คือโบโม หรือเรียกว่า Twin Head นะครับ Twin Head Dragon ใน .a นั่นเอง ก็อัพของเต็มเช่นกัน status ก็ ประมาณนี้ ทักษะอัพเต็ม <coughs> โอเค ตัวต่อไปที่เอาลงนะครับก็คือไฮลัสไฮเล่า ก็คือตัว Keep of the Light ของ .a นั่นเอง ที่คนเขาเรียกว่าอะไรนะแกนดัฟ status ก็ประมาณนี้ โดยของก็จะตีบวกเต็มทุกอย่างนะครับ นี่ตัวที่ 3 นะครับ ต่อมาตัวที่จะเอาลงอีกตัวหนึ่งก็คือ นี่เลยนาโอมิครับ หรือที่เรียกใน .a ว่า Crystal Maiden นะครับ นี่สาวสวย ก็ status ประมาณนี้ ทักษะอัพเต็มครับ skill อัพเต็มนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่จะต้องเอาไปก็คืออีวานะครับ นี่เลยอีวาบวก1นี่ status ประมาณนี้ ทักษะก็หรืออันหนึ่งยังไม่ได้อัพช่างมันครับ ปล่อยมันเงินไม่พอครับ โอเคครับ เรามาเริ่ม อะไรนะหุบเขาแห่งไฟลาวากันเลย 15 ด่านนะครับ ที่เราจะไปลุยกัน อันนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับ คราวนี้จะมาเล่นใหม่ให้ดูเห็นไหมครับในคราวที่แล้วที่ผมเล่นไปรอบแรก รอบแรกนี่ผมเล่นไปครบแล้ว15 ด่าน มาคราวนี้ก็จะเล่นอีก15 ด่านนะครับ ให้ดู เป็นแนวทางสำหรับคนที่ยังไม่รู้ ว่าสามารถผ่านได้ยังไง ตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่ 65 นะครับ ซึ่งดันมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ ดันหุบเขาลาวา หุบเขาแห่งไฟลาวาโอเคมาเริ่มใหม่ มาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนสำรวจก่อนนะครับเราจะเจอฮีโร่ของ นี่ครับเลเวล54หมดทุกตัว โดยฮีโร่ที่เราจะเจอเนี่ยก็คือของคนเล่นนั่นแหละครับทั่วไป อย่างตาม step เลยที่ผมบอก นี่ครับชุดนี้ผมใช้ชุดนี้ยาวถึง ดัน ไม่ใช่ดันเขาเรียกว่าด่านสุดท้ายด่านที่15นะครับ ภูเขาไฟลาวา ลาวาไฟอะไรเนี่ยมีทั้งหมด15ด่านนะครับ ไปลุยกันเลย ขั้นแรกนะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับรอ การสู้แบบธรรมดาให้จบๆไปครับ เพราะว่าเราจะหวังผลในด่านต่อไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม เกือบโดนช็อต นี่เห็นไหมจะสังเกตพลัง power ของทุกคนจะเต็มนะครับ ที่ผมเลือกตัวแบบนี้ผมก็เลยบอกความสามารถสินะ โอเคนั้นเดี๋ยว เปิดกล่องแรกโอ้โห ในขวานอ่อนกับเงิน 18,000 เดี๋ยวผมมาจะอธิบายก่อน ลืมอธิบายขออภัยด้วย จูโกะจะมี skill ดังนี้นะครับก็คือ อันนี้จะเพิ่ม อะไรเขาเรียกว่าอะไรพลังการโจมตีของเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็เพิ่มความไวอะไรประมาณนี้ นี่ก็ปาขวานมาถึงจะปาขวานเลย อันนี้ เขาเรียกว่าอันนี้ปาขวานอันนี้คือ ทองเนี่ยมันจะมีความสามารถในการตีใกล้และตีไกล2อย่างใช่ประมาณนั้น อันนี้ก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีทั้งทีมนะเอ้ยตัวมันเองนะครับ ต่อมา นี่ก็ท่าไม้ตายของ ทวินเฮดหรือโบโมนี่ก็คือปล่อยน้ำแข็งไปแช่แข็งเขากันนะครับ อันนี้ก็พ่นไฟพ่นน้ำแข็งอันนี้ก็พ่นไฟลดเลือดไปเรื่อยๆอันนี้ก็พ่นไฟเหมือนกัน ท่าหลักๆประมาณนี้แหละ ต่อมาก็ ไฮเล่านะครับก็คือ ตัวนี้คือตัวทีเด็ดนะครับ นี่เลยท่าเวฟนะครับชาร์จ ประมาณ5วินะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มพลัง ให้เพื่อนร่วมทีมตัวไหนก็ได้ครับ random ก็ถ้าเป็น .A คงเพิ่ม mana เรียกอย่างนั้น อันนี้ก็คือการระเบิด bomb ทำให้ศัตรูโจมตีใบนะครับ miss ประมาณนั้นอันนี้เพิ่มพลังโจมตีทางเวทให้ทั้งทีมนะครับซึ่งสำคัญมาก ถือว่าเป็นตัวหลักได้เลย ต่อมา ตัวหนึ่งคือนาโอมินะครับ ซึ่งก็จะคล้องจองกับตัว ไฮเล่าเมื่อกี้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวทเป็นท่าไม้ตายนะครับนี่เลยครับเขาเรียกว่าพายุหิมะ ถ้า เขา ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ถ้าแก๊งผมที่เขาเล่นกันนะเขาเรียกว่า Storm Gust นะครับของคริสตัลไมเดนนะครับแล้วก็แช่แข็ง แล้วก็ Frost Nova หรือไม่ก็ระเบิดน้ำแข็งทำให้ศัตรูที่อยู่ด้านเป้าหมายของเราเนี่ยโจมตีช้าลง ส่วนนี้ก็เพิ่ม เพิ่มพลังมานาของทั้งทีมนะครับ ที่เห็นเนี่ยมันฟื้น HP ใช่ไหมแต่ว่าเขาพิมพ์มาผิด แปลผิดเรียกว่าแปลผิดแล้วกัน ที่จริงไม่ได้เพิ่มเลือดนะครับ เพิ่มพลังมานานะ ตัวสุดท้าย ก็คืออีวา นี่เลย ทีเด็ดนะครับ ต้องมีขาดไม่ได้ คือฮิลครับ เดี๋ยวอัพก่อน <laughs> อัพละ ฮิลทั้งทีมนะครับ เห็นไหม ที่จริงมันเนี่ยมันบอกว่าฮิล แรงขึ้น 325 ก็ ที่ผมดูนะฮิลหลักๆประมาณ 1,700 1,800 ประมาณนั้น อันนี้ก็โจมตีแรงๆแรงขึ้นปาหอก อันนี้ก็ทำให้ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ย หันไปโจมตีทีมเดียวกันเอง อันนี้ก็ลดพลังการโจมตีทางกายภาพธรรมดา เรียกว่าการโจมตีธรรมดาแล้วกัน มาครับ พูดพร่ำทำเพลงมานานแล้ว มาด่านที่2ดีกว่า สังเกตนะครับ ทุกตัวจะมีพลังเต็มนะครับ จัดไป step ผมนะมาถึง ปล่อยให้จูโกะ ปาขวานไปทีนึงนะครับ แล้วกด buff ครับ buff ครับ เรียงตัวครับ แล้วก็ bomb ครับ แล้วก็ heal ครับ อย่างนี้เลยครับ เซตนี้ แล้วทุกตัวจะติดแช่แข็งนะครับ แล้วก็โดน wave ปิดครับแวบ ตัวที่จะเหลือตัวหนึ่งบางทีถ้าเป็น Skeleton King นะครับ หรือว่าลีโอ ชื่อในเกมนี้ Skeleton King ชื่อว่าลีโอนะครับ step นี้เลย เหมือนกันทุกด่าน โอเคครับ กล่องที่2โอ้เดินอากาศอเมริกา โอเค มา ดันที่ stage ที่3นะครับ โอ้เจอเลเวล60เลยเว้ย ไป step ครับ กดชาร์จครับปาขวาไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ buff ครับ แล้วก็ buff ครับไม่ใช่ buff แช่แข็งแล้วก็ลงน้ำแข็งครับ แล้วต่อด้วย heal ครับ นี่ แล้วก็ wave ปิด จบครับ เป็นไง3ด่าน ภายในไม่กี่วินะครับ เรียบร้อย ต่อไป เปิดกล่องครับวะ อ่ะ stage ที่4ครับ ลุย เช่นเดิมครับ กดชาร์จพลังเพราะมันใช้เวลาตั้ง5วิเนี่ย แช่แข็งครับ ก็รอ อ่ะ เพิ่มความเร็วในการโจมตีครับ heal ครับ ว่างว่างว่างก็ heal wave ออกไป เรียบร้อยครับ จบ เห็นไหม ง่ายๆ แต่บางคนเนี่ยที่มันจะติดปัญหาเพราะว่าตัวละคร ยังไม่ support พอ อย่างสูตรของผมเนี่ยคือสูตรสำเร็จนะครับ ที่คนหลายคนเขาก็ใช้กันนะครับ ง่ายๆ ส่วน การ mix อย่างอื่นเนี่ยก็แล้วแต่คน เดี๋ยวว่าอ่ะ ลง bomb ปับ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  แล้วก็ wave ปิดนะครับ แล้วคิงมันจะโผล่ขึ้นมาครับ จังหวะที่คิงโผล่ครับ เราฮิวครับ 1,600ครับ ไอ้ฮิวเบานะเนี่ยเขาเนี่ย จัดการนะครับ เหลือตัวเดียวยังไงก็ชนะครับ เฮือ จบแล้วเป็นไง ชนะแล้ว เย่ ว้า ได้ของอ่อน stage ที่ 6 แล้วครับ มาครับ step เดิม ชาร์จ เพิ่มความเร็ว wave รอนาโอมินะครับ ซึ่งมันจะไม่ตายเอานาโอมิปิดนะครับ ตัวที่ยังไม่ตายก็เอานาโอมิปิดนะครับคริสตัลไมเดนนั่นเอง เย่ จบไปอีกแล้วเห็นมาง่าย ต่อมา ฮึบ โอ้เลเวล61หมดเลย อย่าไปกลัวครับเรามี step อยู่ในใจครับ ชึบมาถึงนี่ก่อนเลยฟึบ แล้วก็ลงแล้วก็ฮิว ปับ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  แล้วก็ติดน้ำแข็งกันหมดทุกตัวแล้วก็ wave มา เอาเฮ้อติดแช่แข็ง ไม่นะ จบไปอีกแล้ว ชิวๆเบเบ ต่อมาครับ เปิดกล่องโอ้โหไม่ได้ของดีเลยอะ มา ถึง stage ที่ 8 นะครับเจอเลเวล 60 ขึ้นแล้วตอนนี้ ลุยครับ step เดิมยังคงเดิม ชาร์จปาขวานนี่1ที แล้วก็ wave แช่แข็งแล้วก็ลง Storm Gust แล้วก็ heal ทีมครับ step อยู่ที่ใจนะ heal ทีละ 1,800 อย่างเงี้ยแรงแล้วล่ะ เฮ้อ wave บึม ตายซะ จบครับ ด้วยความรวดเร็ว เย่ ต่อมาโอ้ได้ของอ่อนอีกแล้ว ต่อมา NB Together stage ที่ 9 แล้ว จัดไป wave เพิ่มความเร็วในการโจมตีแช่แข็ง อุ้ยนาโอมิไม่มีน้ำแข็งครับ ฮิวก่อน โอ้ นาโอมิบอมด่วน ปับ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  ตอนนี้ผิดพลาดนะครับ โอ้ เลือดเยอะกันเลือดลดกันเยอะมากเห็นไหมครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าผิดพลาดนะครับ ซึ่งตาต่อไปนี้อาจจะมีลุ้นตายกันได้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะตายเราก็มีเทคนิคบอกอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เอาไว้ก่อน หวังว่าคงสู้ได้นะ นี่ครับจัดไปครับ skill combo ครับ ฮิวบุ๊บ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  ติดน้ำแข็ง wave ชาร์ป นี่เห็นไหมทุกคนเลือดกลับมา เริ่มปกติแล้ว โอเค กูสถานการณ์กลับคืนมาได้ครับด้วยท่าฮิวนะครับ จากที่เราเสียเปรียบ โอเคครับต่อไป กล่องไม่ต้องสนใจอะไรเลยกล่องได้แต่ของอ่อนๆชื่อปีโป้นะครับด่านที่ stage ที่11แล้วเลเวล65ทั้งทีมเลย จะไปกลัวอะไรครับ จัดไป ฮึบ wave จัดไป step ของเรา ฮิวอิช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  ติดแช่แข็งกันให้หมด wave ซ้ำไปอีกที อึ๊บตายซะ Skeleton King อุ้ย ติดแช่แข็งเฮ้อ โหคิงแม่งทิม 3,000 ตีแรงมาก โอเค จบอีกแล้ว stage หนึ่ง ฮึบเปิดครับโอ้โหได้ของอ่อนอีกแล้ว มาด่านที่12แล้ว เลยครึ่งทางมาละ มาเยอะมาก wave ครับ จัดไปครับ แช่แข็งครับ ลงครับ แล้วก็ฮิวครับไม่ต้องรอครับ โหแต่แพนด้ามันถึกมากขอบอกครับ จัดไป wave แวบ ลุ่ม จึกจักจึกจัก โอเค เรียบร้อยไปด่านต่อไปกัน เหลือ3ด่านสุดท้ายนะครับ จะเป็นยังไงโอ้ โหดเว้ย ไม่กลัวสู้ตาย ฮึบ ฮึบ เวฟ รอจังหวะนิดนึง skill นาโอมิมัน delay นะครับ เร็วนาโอมิเร็วทางการด่วน จัดไป เยี่ย เฮ้ย เออ โอเคเออ โอ้โหเลือดลดเยอะเลยคราวนี้ เรายังมีฮิวอยู่ครับไม่กลัวครับ มา ด่านรองสุดท้ายแล้ว จัดไป มา combo ครบ wave ฟืบ ลง ถ่วงเวลาสักนิดแล้วก็ฮิว ชุบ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  อุ้ยมีตัวไม่ติดตัวหนึ่ง wave ด่วน โอ้ my god โอ้โหไม่นะ นี่นะครับนี่ครับคือ step นะครับ ปิดเกมครับ นี่คือ step อีก step หนึ่งนะครับปิดเกมแล้วก็เข้าใหม่ครับ เฮ้ รู้เผื่อบางคนจะไม่รู้นะครับ เข้ามาใหม่นะครับเข้าไปที่เดิมเลย ที่เราพลาดไปเมื่อกี้นะครับ นี่คือเทคนิคอีกอันหนึ่งนะครับ เมื่อเราพลาดท่านะครับ เพราะว่ายังไงเราต้องเล่นให้จบนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวละครของเราจะกลับมาเลือดปกติแบบเมื่อกี้ครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู้ นี่คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ จัดไปครับ ใหม่อีกรอบ เวฟ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ ไปเรื่อยๆนะครับ จนเรามั่นใจว่าเราได้ อุ้ย โอ้ข้างหลังไม่ติดฟอร์ดอีกแล้วว่ะ เวฟ โอเค อย่างนี้ค่อยดีหน่อย เรียบร้อยเหลือคิง โอ้โห คิงมันตีนาโอมิตาย สวยแล้วเรา สวยแล้วนาโอมิตาย <laughs> ขี้เกียจออกนะครับ ที่จริงออกก็ออกได้แหละ ถ้ามีนาโอมินี่จะผ่าน ยาวมากเลยนะ ในเมื่อไม่มีนาโอมิครับ เราจะเอาใครดีวะ ไม่มีตัวมาบอมแล้วอะ มา เอานี่แล้วกันนะครับ ขออภัยด้วยที่ทำนาโอมิตาย ไม่เป็นไร เรายังสามารถผ่านได้นะครับ ไม่ต้องกลัว ฟึบ โอ้โห ข้างหลังไม่ติดน้ำแข็งอีกแล้ว รีบใช้เกินไป เวฟไปครับ โดนแล้ว อึชบึ้ม เฮ้อ ตายหมดทีมเลย <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดครับ อันนี้คือความผิดพลาดนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับเราผ่านอยู่แล้วครับ ที่จริงกะจะมาโชว์ว่า มันสามารถเล่นชุดเดียวแล้วจบได้เลยนะ ซึ่งมันทำได้จริงๆนะ แต่ผมพลาดไปเองอะ โอเค เพราะว่า ถ้าเกิดเราพลาดอย่างเงี้ย เราก็สามารถปิดเกมแล้วก็ออกมาใหม่ ออกมาเล่นใหม่ได้ ซึ่งเราจะสามารถผ่านได้ฉลุยเลย ซึ่งตรงนี้ผมขี้เกียจปิดไง ปล่อยชนะไปอย่างนี้แหละ โอเคครับ มันชนะได้เหมือนกัน อย่างน้อยทุกคนก็คงจะได้ guideline นะว่าจะเล่นมันยังไงจนถึงตอนนี้ มาดูกล่องสุดท้ายกัน เฮ้ยชืบ โอ้โห ได้เงินมา100,000โอเคครับ เทคนิคก็จะมีประมาณนี้ ที่สำคัญคือต้องจำกันไว้นะครับ เวลาเราใกล้ตายอ่ะ เราสามารถ ปิดเกม ปิด process เกมนะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่เพื่อเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยที่เลือดเราจะยังคงเดิม เหมือนเริ่มสู้ใหม่ แต่ที่ผมไม่ทำเพราะว่าเอาครั้งเดียวก็พอแล้ว ขี้เกียจปิด ปิดเปิดใหม่ ปิดเปิดใหม่มันไม่ดีนะครับ ขี้เกียจ ง่ายๆเลยขี้เกียจ เพราะว่ายังไงก็ชนะ เหลือ2ด่านเอง ฮีโร่ยังไงก็พอสู้นะครับ เพราะว่าสามารถลดเลือดมันได้ตลอด ตกได้ประมาณ รอบหนึ่งได้ประมาณ เท่าไหร่นะ 700,000 กว่า 750,000 สองรอบก็จะได้ประมาณ 1,500,000 นะครับ โดยที่ผมเป็น VIP ระดับหนึ่งมันเลยสามารถเล่นถ้ำภูเขาไฟลาวาเนี่ยได้2รอบ ก็โอเคอะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีเทคนิคอะไรใหม่ๆมาบอกคราวหน้าแล้วกัน ตอนนี้ไปก่อนเลย บ๊ายบาย